มันความหมุนเวียนวนเปลี่ยนในสามโลกเรา ทั้งเขาและเราส่วนใหญ่ไม่เห็นทั่วกัน ไม่เที่ยงไม่แท้ ปวนแปรทุกวัน ชาติภพเปลี่ยนผันยิ่งนานนับวันมากคน คนเราทุกวันจิตเปลี่ยนแปรผันง่ายได้ ทั้งหญิงทั้งชายมีดีมีร้ายเชื้อปน แต่ก่อนสุดดี เดี๋ยวนี้พี่คน จิตเปลี่ยนสับสนไม่แน่ชะไหนจิตใจคนเรา ร่างเรานี้ก็เหมือนซากผีที่เดินได้ เราเขาเกิดเพื่อใช้กรรมเก่า กรรมไม่มีน้องพี่เห็นหรือเปล่า เพราะว่าเขากับเราเกิดมาแสดงละครกันละครสามโลกมีโศกมีทุกข์สุขปน อบายโลกคนถูกมีมากล้นทนกัน เทพพรหมสุขหลายเมื่อบุญหายพลัน ลวงล่างทุกนั้นความดีแปรผันสุขดับกับกลาย นโมพุทธยะยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะนะโมพุทธยะ นิพพานสุขขัง กันหาพันแปรเกิดแก่เจ็บตายว่ายวน คนเราทุกคนไม่มีใครพ้นความตายเมื่อเกิดมาแล้วไม่แคล้วสักรายบทบาทสุดท้ายไม่มีแคล้วตายเพื่อนเอ๋ยเป็นคนทั้งที่สร้างบารมีให้สม อบายเทพพรหมอย่าได้นิยมชมเชยแม่โลกมนุษย์ไม่น่าเกิดเลยนิพพานสิเอ๋ยที่น่าชื่นเชยไม่เกิดไม่ตาย พระแสงที่พระเจ้าพระองค์ประเสริฐสุด จะพบจิตพุทธได้โดยง่าย เลิกง่ายงมนางเนื้อเกิดเบื่อหน่าย เพราะทั้งหญิงทั้งชายไม่ไหวไกลตายทุกเวลาย้ำชีวิตยังจิตให้มุ่งหวังนิพพาน ได้คืนกลับบ้านสมสุขสถานเร็วไว จิตใสใจแก้ว แล้วแผ่เมตตา ทั่วสามโลกาประเสริฐหนักหนายิ่งกว่าอะไร